ข่าวนำไปเสนอได้ผลประโยชน์หรือไม่ แล้วทำให้เด็กเสียหายแก่ชื่อเสียงไหม คำพูดของพระพยอม ที่กล่าวบิดเบือน ไม่ตรงกับความเป็นจริงที่น้องนายพูดเนี่ย เป็นการกระทำที่ทารุณกรรมเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพ.ศ. 2546 หรือไม่ก็พิจารณาดูจากมาตรา 27 นี้ครับ
เจริญพรสาธุชน ผู้มีสัมมาทิฏฐิและพยายามปกป้องพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้จะมาสอนในยมทะแนะหน่อย สอนในทะแนะนิดนึงแนะนำก็ได้แนะนำในทะแนะนิดนึง นะ หนึ่ง คำถามของคุณคือว่า ข่าวนำไปเสนอ ได้รับผลประโยชน์หรือไม่ คุณไม่รู้เหรอว่านักข่าวเขาทำหน้าที่อะไร แล้วมันเกี่ยวกับอะไรกับคุณนะ คุณมีสรรพากรเหรอ ไม่เกี่ยวกับคุณ ดีคุณไม่บอกว่าข่าวหน้าไหนนะฟ้องคุณนะคุณพังนะ <laughs> นี่คือมันพูดไร้สาระจริงๆ ข้อที่สอง นะ พระพยอมได้ข้อมูลมาผิด คือว่าเด็ก12ใช่ไหมมันก็มีบางข่าวว่าเด็ก12แต่จริงๆเด็กมันแค่ 7-8 ขวบอะนะ ข้อมูลสื่อมันคลาดเคลื่อน ถามว่าการรับข้อมูลสื่อเนี่ยคลาดเคลื่อนเนี่ย มันถึงขั้นทารุณกรรมเด็กเลยวะ โอ้โหหนักขนาดนั้นเลยเหรอ ในทะเนะ ทดสอบมารยาทมึงจะเจ๊งนะบอกให้นะ <laughs> แล้วการแนะนำเด็กเนี่ยเป็นพระเนี่ยศีลมากกว่า เป็นการทำทารุณกรรมเด็กเหรอ หลวงพ่อสอนเด็กอะด่ามากกว่าที่พระพยอมด่าซะอีก พ่อแม่เขาไม่เห็นว่าอะไรเลย เราสอนให้เด็กดีอะ บางครั้งเราต้องใช้คำพูดที่ เด็กมันดื้ออะ ก็ต้องว่ามันบ้าง คุณจบทนายความนี่ถามเถอะคุณรู้จักคำว่านิติรัฐนิติธรรมไหม คำว่านิติธรรมเนี่ยคำว่าธรรมเนี่ยคุณรู้จักไหม ชื่อคุณชื่อธรรมราชเนี่ยแต่คุณรู้จักคำว่าธรรมไหม นะ การที่พระสอนเด็กนี่มัน ทำทารุณกรรมเด็กเหรอ ไม่ใช่หน้าที่คุณ ถ้าเกิดการทำทารุณกรรมเด็กในโรงเรียนนะเป็นหน้าที่ของครูก็ฟ้องตำรวจเรียกตำรวจจับไปแล้ว ไม่ต้องให้คุณมาแหกปากอย่างนี้หรอก แล้วถ้าทำในบ้านของพ่อแม่ พ่อแม่เรียกตำรวจจับไปแล้ว ไม่ต้องคุณเสนอนะ ถึงเรียกคุณในทะแนะไงทะแนะยมราช เพราะข่าวนี้ที่คุณออกเนี่ยที่หลวงพ่อโทรไปถามคุณนะ ด้วยความหวังดีอ่ะ อยากจะตักเตือนคุณนะ ว่าการที่คุณเสนอข่าวอย่างนี้เป็นลักษณะการข่มขู่ นะ แล้วคนเราเป็นชาวพุทธด้วยกันเนี่ย คุณบอกน้องนายสอนถูกเนี่ยก็ต้องมาเถียงกับหลวงพ่อแล้วล่ะถ้าคุณคุยดีๆคุณบอกข้อนี้ถูกหลวงพ่อจะอธิบายให้ฟังเลยว่าข้อนี้มันผิด นะ กี่ข้อกี่ข้อก็จะอธิบายให้ฟังหมด นะจะเสียค่าโทรศัพท์หลวงพ่อเป็นฝ่ายโทรเองยอมเสีย นี่คือความปรารถนาดีต่อคุณ ก่อนที่คุณจะได้เป็นทนายเนี่ย คุณกล่าวหาว่าข่าวเขาได้ รับเงินรับทองได้รับผลประโยชน์จากข่าวหรือเปล่า ถามเลยเหอะ คุณออกคลิปก่อนที่คุณจะเป็นทนายเนี่ย นะ และคลิปนั้นนะทำให้คุณได้เป็นทนาย คุณถามตัวเองก่อนที่ว่าคุณได้รับผลประโยชน์ไหม นะแล้วมีเยอะนะ มีเยอะนะ เดี๋ยวหลวงพ่อไปเป็นพยานที่สภาทนายความแล้วคุณต้องตอบคำตอบ นะ คุณต้องตอบคำตอบ เขาสอบมารยาทเนี่ยหลวงพ่อจะเป็นพยาน นะคุณได้เจอตัวจริงแน่ อยากเจอ